ขาว เกี่ยวได้และก็พาขึ้นมาลูกนี้ ลองซัดแต่ก็ติดบล็อกทางสีฟ้า ลูกนี้ก็ ให้มาลึก
ลูกตั้งเตะ
สีฟ้าครับ
เดี๋ยวก็พูดกันจะรู้ไหม
ให้มาตรงนี้ ลองหาช่องแล้วก็ลองซัดดูก็ลูกเบาเกินไปครับแล้วก็ติดทางสีขาวด้วย ลูกตั้งเตะของทางสีฟ้าครับ ลองเก็บมามุกได้ไหมแม่เป็นทางสีขาวครับโมไป แล้วก็ สีขาวก็แม่บางอย่างไม่ดี ในทางด้านข้างจะเป็นสีฟ้าจะได้สวนไหม แม่เป็นจังหวะพลาดของทาง แม่แต่ก็ยัง เกี่ยวไว้ได้ แม่ตรงนี้เกี่ยวไม่ติด สีขาวครับโดนบีบต้องส่งขึ้นหน้ามา ยังเป็นทางสีขาวไม่มีการ
การไม่กว้าว
ไม่หลาวกรรมการ
กูอย่าบังเลย ไม
ไม่กรรมการนี่เอาตีน้องเมียตุ้ม
่ ลงด้วยนะ
เมียตุ้ม
ขึ้นหน้ามา
เสียเงินตามนะ มีโอกาส แล้วปกตินะ
เล่นสั้น เปิดมาตรงนี้หวังผลได้ไหมโอ้ตรงขอบครับเกือบเข้าแล้วโอ้
เดี๋ยวได้นอนยาวเลยนอนนาน
สีขาว คือหลัง
เป็นตัวเองวะนั่นนายอะไร
ลองแม่
บอลลง
ยังได้อยู่สีขาว ลูกนี้แม่ก็ยังเซฟได้ เล่นไว้ครับ ให้มาทางด้านข้าง เราอิงดูก็ติดเซฟ เล่นเดี๋ยวลูกนี้เดี๋ยวไปเรียบร้อย อ๋อ มีการให้บอลครับ
ไม่ใบอะแดงเลยจริงๆ
ตอนนี้สกอร์เท่าเดิมครับ 1-0 อยู่
ไม่มีใบนี่รถไปก่อน
ตรงนี้มีการ
ไอ้วัวละบ้านอาจารย์ตรงนี้เลยจริง
กระตุ้นตัวทีมแล้วลองซัดดูก็ติดบล็อก
มันแดงมันจริงๆตั้งใจนะ
ลูกตั้งเตะ ตรงนี้มองออกมาได้ สีฟ้า ลงมา เตะ สกิดโด่งมาก็ยัง ตรงนี้แม่ลูกสวยลูกสวยลูกนี้ลูกสวยลูกสวยแต่ว่าพวก
ก็ตั้งแต่ใกล้เรามึงกูตึง
2-0ครับ2-0แม่ ตีแม่นะหรือตีเยอะใช่ไหม แม่
บ้านช่วยแล้ว
ตอนนี้มีการเปลี่ยนตัวนะครับ เอาความ ถึกเอาไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเรื่อง รูปแบบการเล่นนี่ก็ต้องมาดูอีกทีนะครับ สีฟ้าครับลองอัดดูก็ข้ามไป
บ้านดูกับ
โดนลูกบอลมาแล้ว
สีขาว ให้มาก็ติดทางสีฟ้า ตรงนี้ ถือว่า บางเหลี่ยมได้ดีนะครับ สีขาวครับให้ทางด้านข้างมาลูกนี้ แล้วก็ยองหลบมาผ่ามาลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ ลูกนี้ เปิดมายังได้อยู่ครับทาง สีขาว แม่จะไอ้ลบเตะติดตลอดอย่างนี้ไหมแม่ก็ข้ามคานไปครับ
ลำเก้ ว่าเราไม่ได้เอา เขาก่อนนะ
สีฟ้าก็ดีแต่บอลจะเป็นของทางสีขาว
เรียกว่าไม่ใช่ลูกนั่น
ตรงนี้แม่จะเป็น
แล้วโลกันค่อยลดดักไปเลยแม่มันมากรุบรวนผมอยู่นะจู
ให้มาทางให้เปิดมาตรงนี้
นักเลย ไปยิงข้าวเลยโลกันช่วยยิง
จังหวะขึ้นของทางสีฟ้า มาบังเหลี่ยมไว้ การคืนหลัง
ยันเร็วทีนี้
ไปมา
ได้ก่อน
ก็ออกไป ครับนี่ก็เป็นคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ ล็อกโด่งมาก็มองออกไปได้ นะครับซึ่งถ้าจบคู่นี้ก็จะไปเจอที่ก็ในวันจันทร์ครับ ลูกตั้งเตะครับทางสีฟ้า ล็อกอัดดู แต่ก็ ออกไปแล้วครับ แล้วก็เป็นลูกตั้งตีครั้งหนึ่งของทางสีฟ้า ลองยิงดูก็ ผลครับ
กรรมการเล่นดูรับเวลากรรมการ
สีขาวเล่นสั้นมา หลบ ให้มากับเพื่อนทางด้าน ลูกนี้ก็ ไม่รู้กันลูกนี้ จะเป็นบอลได้ส่วนครับทางสีฟ้าก็จะติดเทสได้ สีขาว ให้มาสวยลูกนี้พาทางข้างมาแล้วก็ลอง แต่งหลบ แต่ก็ อ๋อมันยังได้อยู่ ตั้งเตะสีขวาลอง ยังได้อยู่ครับสีขาว สีขาวจะลองขึ้นแต่ติดกลางสีฟ้า แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับจบไปด้วยสกอร์2-0ครับสีขาวชนะไป อย่างมีโชคครับ นะครับก็ จบหมดครับวันนี้ทั้งสองคู่วันนี้จบแล้วครับ ต้นทีก็ในวันจันทร์นะครับ ก็จะมี สองคู่ครับ แม่ อีกทีก็วันจันทร์นะครับ การแข่งขันจะยังมีอีกนะครับ ครับก็ขอจบ เอาไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้วันเสาร์ก็จะมีโปรแกรมใหญ่นะครับของภูมิภาคเราคือ ศึกชิงแชมป์อาเซียนนะครับระหว่างไทยและมาเลเซียก็พรุ่งนี้ครับมาเชียร์ได้
อยู่
ครับ